สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ได้แบบนี้ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะ ก็มาอยู่กับ map Clone 2ฮะไทย มั้งจะไม่ผิด ก็นะฮะก็ผมก็เล่นสักพักหนึ่งแล้วนะฮะคลายเครียดหน่อย ช่วงนี้แพ้บ่อย พูดเล่นนะพูดเล่น ก็ แบบนี้นะฮะเป็นเกแบบนี้เป็นเกี่ยวกับการ มีโคลนนิ่งนะฮะ ตัวเรามีโคลนนิ่ง ทุกหลังแหละมีโคลนนิ่งแล้วให้สร้างบ้าน กันนะฮะแล้วก็ แล้วแต่คนจะเล่นนะสายไหน โอเคก็ เริ่มมาบ้านจะเป็นแบบไหนวะ เริ่มมาบ้านจะเป็นแบบนี้นะฮะ ผมเล่นสักพักหนึ่งแล้วมันเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ผมไปเล่นสายขุดแร่อยู่ ก็ขุดได้นะขุดแล้วเอามาขายนะฮะ นี่ฮะก็ ตรงนี้เลยตรงรับตรงนี้ อันนี้ยังไม่สร้างนะ เราสามารถบู๊ได้นะแล้วก็ขุดแร่นะเดี๋ยวขุดแร่ไป ขุดแร่ เนี่ยขุดแร่ แป๊ะ แป๊ะ กดค้างไม่ได้แล้วมั้งใช่ป่ะใช่ใช่ต้องกด อีกหนึ่งมั้ง อันนี้เป็นเกมคลายเครียดนะฮะ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมใส่ใต้ description ไว้นะฮะ โอเคไม่ก็ไปหาเล่น Google เอาเลย เขียนไป Roblox เดี๋ยวผมก็ใส่ใต้ description แหละ <laughs> โอเคขายได้121แล้วก็ มี800แล้ว ผมว่าจะอัพคนไหม machine 1,500นะฮะก็ได้เวลาไปบู๊แล้วฮะ เนี่ย Battle Mode อยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่งง นี่คลิกอย่างนี้เลยโอเคได้แล้วฮะมาเลยลุย ค่าตัวหนึ่งก็จะได้25 บาทนะฮะ ค่าโคนเนี่ยค่าโคน เพื่อ บวกแม่งเลยบวกโอ้ย come on come on kill him kill him โอ้ยดูเลือดข้างบนด้วยนะ <laughs> มีเลือดอยู่ ไอ้เจ้าเอือ เริ่มโอเค ก็ตายเกิดเรื่อยๆฮะเล่นแนวคลายเครียด1,100แล้วขาย500นี่ฮะเราสามารถเก็บกล่องนะกล่องก็จะนี่ได้ตังค์ ปึ๊บปึ๊บ จะฆ่าได้ไหมเนี่ย ขาดอีก400นะฮะ มาเลยบวกมา มาบวกมา เออ เกมนี้เป็น เล่นเอาหาบอกไปกี่รอบแล้ววะ3 รอบแล้ว จะบวกแม่งเลย โอ้โอ้โอ้โดนคนตีเอ้ยใจเย็นโอ้โหโอ้โอ้ เกือบ เอ้ยไปยุ่งอะไรบ้านกูเนี่ยฮะฮะยุ่งอะไรบ้านกูเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ โอ้โห อ้าวไม่ได้ตังโอ้โหร้านหมดเลยอ่ะ มาบวกเหรอจะบวกเหรอฮะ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 ฮะฮะฮะ เนี่ยรับเพื่อนเป็นคนแอดมา โอเค รับยังวะ โอเครับแล้ว หัวหายไปไหนเฮ้ยเฮ้ยหัวหาย กงหาย เฮ้ยขายแร่ลืมสายขายแร่นะฮะ เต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  ไม่ต้องถามนะเพลงมาจากไหนนะ เพลงจากนี่นะฮะจากตัวเกมนะ เบาหน่อย อ่ะก็ไป ทูโตโต1,500อ่ะเป็น1,500แล้ว ก็ขายแร่ขายยังไง โคโป อืม ไปเหยียบ เดี๋ยวไปหากล้องแบบ เอ้ยแอคตีไม่ได้ ทวนครับ เฮ้ยกองวิ่งไปหากองเรียบร้อยครับได้112โอเคโอเค1,500แล้วอัพเกรด โครนเลเวล2นะฮะ save ได้นะอย่าลืมกด save นะฮะ ถ้าเล่นแล้วอย่าลืมกด save นะฮะไว้วันหลังมาเล่น โอเคได้แล้วเนี่ย baby clone เจซี่โคลน มี baby clone ด้วยเหรอ ก็อย่าลืมสร้างอันนี้ด้วยนะ เอาไว้สร้างสวยๆ โอเค บวก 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 กอง กอง วิ่งไปหากองก่อน บวกแม่ง บวก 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 ต้องบวก บวกครับ บวก บวก บวกไป เอื้อ โดนแทงหลังตาย อ๋อ อันนี้เพื่อน ลืม กดขายแร่ไว้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ โคน2อัน ตึ๊ก ไปหน่อย 1,000 ว้าว กะว่าจะอัปเกรดอันนี้สวยก่อนฮะ เอามาให้หมดก่อนแล้วกัน Bye let's go บ้านตรงนี้หาย เขาน่าจะออกไปแล้ว บวก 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 เอ้ย เบบี้โคนเหรอฮะ เบบี้โคนเหรอฮะ อ๋อเนี่ย โอ้ย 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 โอ้โห โดนแทง โดนแทงตายเลย ผมหายไปไหน ฮัลโหล ผม เอาอีกแล้ว บั๊กนะฮะ บวกแม่ง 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 แล้วทำไมกูโดนลงมาเนี่ย บวกแม่ง เออ อ๋อ 3-1 เขามีร่างเบบี้โคนแล้วด้วยว่ะ เก็บมั่งดีกว่า โอ้โห ไอ้ หนึ่งนะครับ ดูโคนก่อน เก็บตังค์อันนึงก่อนแล้วนะ เก็บ กดขายแร่ไว้ด้วย เก็บป่า ตึ๊บ ตึ๊บ บวก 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 นินจาเหรอฮะ นินจา นินจาเหรอฮะ ฮะ นินจาเหรอฮะ ฮะ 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 อ้าว อี เซ่ เฮ้ยกองไม่โดนแย่งกอง Kill him Q NBC โอ้โหไม่เข้า โอ้โอ้โอ้ เออตาย เออ600ได้มา600แล้ว ครับ เรียบร้อยได้เชนเตอร์ โอเคแค่นี้ไว้ก่อน ทักไปครับ Hi ไหนบอกจะเก็บตังค์วันหนึ่งวะลืมเลย นี่นะฮะ หยิบพิกแอคมาตีฮะ ปั๊บ ปั๊บ นี่คือสายขุดแร่นะ ปึ๊บ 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 โอเคขายเรียบร้อย70 บาท ยัง3 ดาวอยู่เลยครับ ไปดูบ้านมันเลยเนาะกี่ดาวแล้ว อ้าวนี่ออกไปแล้วโอ้แย่ว่ะ น่าจะสู้ไม่ได้นะ ไปดูบ้านนี้ที่เท่าไหร่แล้ว3 ดาวเหมือนกัน Hello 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 ไม่ได้ทำแน่ โซเฟียเหมือนผมอะแต่ในโคนเยอะกว่า เดี๋ยวไปอัพแบบ กองไปหากองก่อนเอ้ยสู้เบบี้โคนไม่ได้อะ ฮอสตา1,000อีก300อีก200เดี๋ยว คือเขาอัพวันนี้มั้ง ดูฮะแพะ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์วิ่งเก็บตังค์ อีกกันนิดนึง บวกกันแล้วทุกคนผมว่าบวกกันแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ โอเคได้แล้วนะฮะเบบี้โคน เดี๋ยวดูว่านะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โคลน character crazy clone baby clone ต่อไปผมจะอัพแรกนะฮะ normal clone อันนี้ baby clone สิ เนี่ยจะเป็นยังไงดูกันนะ นี่มาแล้ว <laughs> มีแต่ผมนะฮะ บวกกับเขาบ้างดีกว่า Battle Mode Let's go baby กองโอ้โหกองเพียบเลยโอ้โหต้องการบวกกับมันมากเลยคลัช บวกแม่งบวกแม่งเอ้ยบวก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 ต้องบวก ได้ตังค์แล้วต้องการตังค์ก่อนอุ้ยกดผิด ไปโดนหน้าจอเฉย ตาย โอเค 600ได้แล้วเป็นบาทแล้วนะ คิวเอ็มโอ้โหโอ้โหโอ้โห บวกมัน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  บวกมัน บวกมันบวกมัน ก็ วันนี้ก็ท่านี้แหละ โอ้ เผื่อมี part 2นะฮะ <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับซับกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ยู